ตอนนี้ได้ไงเออเพลงเพลงซีรีส์ทำไหน
ค่ะ
ไหนละ
อุ้ยยังไม่ถ่ายทำค่ะแต่ว่าบทนี่คือพี่พี่ทีมงานเขา spoil มาว่าเข้มข้นแน่นอน
ไม่นานเกินรอค่ะ ไม่ on ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้าแล้วค่ะ
ไปก็มีแล้วแล้วโอ้ยเห็นว่ารถเข้ามาเข้มข้นเลยแบบว่ามีธุรกิจมาดูแล
ไก่เวลาเด๋อ
ดูแล
ใช่ค่ะพี่
ยังไม่เห็น
ไม่ทัน
ก็แบบว่ามาทำความเข้าใจตัวละครของเรา
ค่ะ ใช่ก็แบบว่าพวกเราก็เตรียมพร้อมแล้วก็ฝึกหลาย ๆ อย่างค่ะ เพราะว่าบทค่อนข้างที่จะแตกต่างจากพี่ว้ากที่เราเคย่ถ่ายมาค่ะ
ใช
ก็เลยต้องทำการบ้านเยอะขึ้นค่ะ
เพราะว่าเราดราม่าหนักมากเลยไปเรื่องนี้
อุ้ยใช่ค่ะ
ยากขึ้นไหมว่ายากขึ้นไหม
นี่ต้องไปติดตามก็
ถ้าหนูรู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างต่างเรื่องก่อนๆได้มีโอกาสเล่นมาเยอะค่อนข้างมากว่าทั้งแบบว่าตัวอายุแล้วก็ตัวแบบ
อ่าประสบการณ์หลาย
หน้าที่การงานด้วยใช่ค่ะ
ๆอย่าง ค่ะ
แล้วเราไม่เลยแบบว่าเราก็มีแบบเออมองเออเก่งก็ไปอีกมีด้วยเป็นไงคะร่วมงานกัน
อุ้ย
อ๋อคุณนุ่นแพรวาใช่ไหมคะ
ลอยไหมลอย
คือจับนะครับ
เออแบบ
คือเพื่อนเราจากที่แบบว่าเรียนมหาลัยด้วยกันอยู่ดีก็กลายเป็นแบบผู้หมวดอย่างนี้
ใช่ แล้วก็กลายเป็นน้อง
กลายเป็นน้องแบบว่าเป็น ซี อี โอ อย่างนี้ ก็สนุกค่ะทำงานกับเพื่อนๆแล้วก็ทำงานกับแบบพี่ๆค่ายสตาร์เตอร์คือจะคอยช่วยเหลือคอยสอนหลายๆอย่างเลยค่ะ
ใช่ entertain ด้วย entertain พวกหนูด้วย
มีเรื่องมีเรื่องอะไรในกองที่แบบเอาเมาได้ไหมเพราะว่าเราอยู่กันหลายคนเนี่ยเออ
สนุกอะรู้สึกว่ามันมันจะมีทุกช็อตเลย เพราะว่าเห่มือนแบบพอคนนี้มาทีวันนี้เงียบอีกคนนึงมาอย่างเงี้ยมันจะแบบ
ใช
เดี๋ยวนุ่นตลกเดี๋ยวลูกแก้วตลกเดี๋ยวแพรวาตลก
อ่า ก็แบบพอใส่เครื่องแบบปุ๊บก็จะมีมีฟอร์มของเขา
ใช่
เอาโดนเลย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออจับนะคะเออ
อ๋อ แล้วก็เป็นขบวนเอ็ม
ตำรวจเต็มที่เลยค่ะแต่พวกเราก็แบบว่าแปลงร่างเข้าเหมือง
ใช่
แล้วก็มีแบบแซวๆเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ
นอกนอกจากซีรีส์แล้วช่วงนี้มีอะไรอัปเดตอีก
อ๋อมีคอนเสิร์ตของคอสมอสนะคะ ที่เลื่อนไปเป็นวันที่ สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะคะ ก็มาเจอกันได้
พวกเราก็แบบว่ามีเพลงหลาย ๆ เพลงที่อยากจะมอบให้กับแฟนๆ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ แบบสนุกอลังการใหม่ ๆ สับๆ แน่นอน
โปรโมทเองแล้วใส่เพลงกันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เราปล่อยเพลงที่เดี๋ยวจะมาเป็นเพลงประกอบซีรีส์รีเมคนะคะก็ไม่เคยฝันดีนะก็ลองมาฟังดูได้
อ่าแล้วก็เอาเพลงก็อะไรแฟนที่ถ่ายไว้หน่อย ฝากให้แฟนที่ถ่ายด้วย
ฝาก
ฝากแฟนๆ
แฟนๆเหรอคะก็ขอบคุณที่คอยอยู่เป็นความรักเป็นเป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็นทุกๆอย่างให้กับพวกเรานะคะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากที่เออ เป็นที่รักของแฟนๆที่แฟนๆคอยแบบคิดถึงพวกเราก็แบบพยายามตั้งใจจะทำหน้าที่ของพวกเราให้เต็มที่แล้วก็อยากให้แฟนๆทุกคนพักผ่อนสุขภาพแข็งแรง
ใช่
แล้วก็อยากจะบอกว่ารักมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะมากค่ะ
ค่ะ